พี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาเบิ่งชีวิตการทำงานของผม ตื่นตั้งแต่ตี 4 พี่น้อง อาบน้ำตี 5 ออกมารับนาย ก็คือ ก็ได้โอตอนเช้านั่นล่ะ รับนาย นายออก 6 โมงก็ไปโรงงานพุ้นละ อยู่นิคมแถวระยองพุ้นละพี่น้อง ตอนนี้เลิกงานพี่น้อง 2 ทุ่ม ออกจากโรงงานก็ทุ่ม 2 ทุ่มไปพี่น้อง สิกลับบ้านเนี่ยบัด ชีวิตช่วงบ่มีเวลาเลี้ยงไก่เด้อพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เลี้ยง มีแต่พัฒนาอย่างเดียว ไปพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้บักฮุ่งเมียตำพี่น้อง ไป พาเบิ่งชีวิต <coughs> จอดรถนายแล้วก็สิเมือบ้านเท่านั้นแล้วบัดนี้ ชีวิตเมืองหลวงพี่น้อง ชีวิตหากินอยู่เมืองหลวง หากินเมืองหลวง ก็คือ ผู้ลางคนก็อยู่โดนหลายก็อยากเมืออยู่บ้าน อยากไปใช้ชีวิตตามชนบท เลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่บ้านเฮาพี่น้อง รอเกษียณนั่นล่ะ ไก่กับน้องชายก็พัฒนาอยู่ เบิ่งชีวิต เวลาสิเลี้ยงไก่ไป บ่มีเลยพี่น้อง มาพี่น้อง บัดนี้ก็มาขึ้นรถเจ้าของ นี่ละรถเจ้าของก็ได้ ไปพี่น้อง กลับบ้านนำกัน ไปพี่น้อง บัดนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วบัดนี้มา บ้านก็อยู่บ่ไกลดอก มาพักอยู่ใกล้ๆ อยู่ไกลมันก็เปลืองน้ำมัน ขึ้นรถเจ้าของเรากลับบ้านน่ะ ชีวิตคนเฮาแต่ละคนมันบ่คือกันเด้พี่น้อง เหตุผลแต่ละคน หาเงินก็ค่าใช้จ่ายมันหลายพี่น้อง ค่าอยู่ค่ากินลูกเต้าแล้วแต่ หากินไป มาเล่าสู่ฟังพี่น้อง มาเล่าสู่ฟัง ไก่ก็มีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวนี้มีม้ารำวงพี่น้อง ไก่ ม้ารำวงแข่งหน้า <coughs> เดินทางก็ใช้เวลาบ่โดนดอกพี่น้อง 10 นาที 15 นาทีประมาณนี้ อำเภอศรีราชา ก็ต้องมาพักอยู่ใกล้ๆ นายนะ นายญี่ปุ่น <coughs> สวัสดิการก็แล้วแต่โรงงานพี่น้อง ผมอยู่ผลิตรถยนต์ <coughs> ขับรถให้นายก็ 4 ปีเปลี่ยนเทื่อหนึ่งพี่น้อง นายญี่ปุ่นเปลี่ยน กลับบ้านก็มีนายใหม่มาอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดไป ซ้ำได้เกษียณ พอได้เงินเกษียณแหน่ เงินอันประกันสังคมกับเงินอันบำเหน็จบำนาญนะ นำเขาเนาะ ชีวิตเฮาเลือกบ่ได้ เฮามาจั่งซี้แล้วนะพี่น้อง บำนาญก็สิได้อยู่ดอก 4-5 พัน คันเกษียณ แล้วแต่ฐานเงินเดือนพี่น้อง พอได้กิน พอไปอยู่บ้านก็พัฒนาไก่ขายไปพี่น้อง พอได้กินได้เสริมกัน บางคนก็ไปนอก <coughs> แล้วแต่ดวง ชีวิตคือจั่งเทวดาเพิ่นขีดไว้พี่น้อง บางคนก็หาได้มาก็มีทางออก บางคนก็อยากรวยก็บ่รวยนะพี่น้อง มีทางออกคือเก่า คนเฮา เพราะว่า บางอย่างมันก็เลือกบ่ได้พี่น้อง ผู้ใดอยู่บ้านเฮาก็ดี ผู้ใดมีพ่อแม่เฮ็ดให้หาให้ก็ดี นั่นแหละ ก็คือเหตุผลแต่ละคนมันบ่คือกันนะพี่น้อง ผู้ลางคนก็สิว่า โอ้ เฮ็ดงานก็เงินคือบ่มี บัดว่า ลางคนก็มีเงิน ลางคนก็บ่มีเงิน มันใช้จ่ายบ่คือกันพี่น้อง ไปพี่น้อง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ เสาร์อาทิตย์ก็จั่งค่อยได้เฮ็ดคลิปไก่นะพี่น้อง เพราะมันยาก ทำงานก็เลิก 2 ทุ่ม ตื่นตี 4 ครึ่ง อาบน้ำออกมาก็ตี 5 ชมวิวไปพี่น้อง ชม อันนี้มาเล่าสู่ฟัง เอฟซีฟัง คุยเรื่องพัฒนาไก่กะที่ กะจากประสบการณ์นะพี่น้อง แนวใดมันดีก็มาเล่าสู่ฟัง แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ ฟังคลิปผมแล้วก็เอาไปผสมผสานเอาไปเวลาฟังผมเว้า บางคนก็บ่รู้ บ่รู้เลยเด้พี่น้อง แต่กี้เล่นไก่ใหม่ๆ โอ้ย ไปถามเพิ่นว่าซั่นแต่กี้ ถามเกินว่าเพิ่นบ่อยากบอกพุ้นล่ะ เฮาบ่ฮู้เด้ ถาม แต่กี้มันบ่มียูทูบเนาะ แต่กี้เห็นผู้เฒ่าอยู่บ้านเลี้ยงไก่ ลางเทื่อเพิ่นออกไปเกี่ยวข้าว เพิ่นอุ้มไก่ไปนำเด้พี่น้อง อุ้มไก่ไปนำ ไปเลี้ยงอยู่พุ้นแหละ ยามเกี่ยวข้าวดอ เอาไก่ไปนำ ยามมาก็แล่นอ้อมสนามโรงเรียนสมัยแต่กี้ นวมก็บ่มีขายเด้ที่พี่น้อง ได้เอาผ้าห่มแหม ใส่ผ้าห่ม เฮ็ดอันนวมขามันแหมพี่น้อง <laughs> แต่กี้ แต่ว่าสมุนไพรเนี่ยหลายอยู่แต่กี้ เพิ่นใช้แต่สมุนไพรเด้แต่กี้ กับเลี้ยงกำลัง ลอยน้ำแหน่ แต่กี้เพิ่นบ่มีกองมีแก่งซี้ดอก เพิ่นขุดหลุมเอา บ่ได้คิด คิดบ่ออกเด้พี่น้องว่าสิมาให้โดดกอง แต่กี้บ่คิดบ่ออก ขุดหลุมให้โดด กับผลักอกกับแล่น แล่นล้อเอาพี่น้องแต่กี้ แต่กี้อุ้มไก่ตัวหนึ่งก็แล่นล้ออ้อมเดิ่นบ้านเดิ่นโรงเรียนก็แล้วแต่ ก็มาเล่าสู่ฟังพี่น้อง น้องๆ มือใหม่ ชีวิตแต่กี้เพิ่นเลี้ยงไก่อยู่บ้านเฮา ประมาณนั้น <coughs> แต่กี้เพิ่นต้มใบบักขาม ต้มอันนั้นเด้พี่น้อง ต้มมันข่าตะไคร้เนาะ เข้าน้ำไก่แต่กี้ ใส่น้ำอุ่นเข้าเด้ บ่ได้มีน้ำเย็นคือซุมื้อเด้ นั่นแหละ จอดซื้อกับข้าวก่อนพี่น้อง พาข้ามไปซื้อกับข้าวบัดนี้ ซื้อกับข้าวไปกินตั๊ว ร้านกับข้าวเพิ่นก็ถืกอยู่ พาข้ามทางไปซื้อกับข้าว รถก็หลายพี่น้อง ชีวิต แกง มีฮอดยำ อันนี้ถุงเท่าไหร่แม่ค้าเนี่ย
20
20 บาท แกงเทโพเหรอ
ใช่
อ้าว 20 บาท กับข้าวเพิ่นพี่น้อง แกงถุงละ 20 บาท ข้าวแลง ไป ได้กับข้าวแล้วก็สิข้ามทางคือเก่าแหละพี่น้อง รถก็หลาย ข้ามทางไป ไปพี่น้อง ว่างแล้วบัดนี้